สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เขาไม่เคยลืมเราเลย สาวไปงานศพแฟนเก่า ลองโทรเข้ามือถือ บีบไปทั้งใจ กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ สาวไปงานศพแฟนเก่า ลองโทรเข้ามือถือ บีบไปทั้งใจ กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เพราะชื่อที่โชว์มาหน้าจอที่เขาเมมไว้ ไม่เคยเปลี่ยนไปเลย คลิปสุดสะเทือนใจ เมื่อสาวโพสต์คลิปไปงานศพแฟนเก่า ลองโทรเข้ามือถือ บีบไปทั้งใจ กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เพราะชื่อที่ขึ้นโชว์มาหน้าจอ ที่เขาเมมไว้ไม่เคยเปลี่ยนไปเลย กลายเป็นไวรัลถูกแชร์สนั่นโลกออนไลน์ทันที ผู้ใช้ TikTok @RTB นัดดา โพสต์คลิปเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมา เป็นคลิปที่ทำเอาหลายๆ คนร้องไห้ตาม เมื่อเธอไปงานศพแฟนเก่าที่เลิกกันไป 5 ปี และเมื่อลองใช้เบอร์ของเธอ โทรเข้ามือถือแฟนเก่า เธอก็น้ำตาไหลออกมาทันที เพราะชื่อที่เขาเมมไว้ไม่เคยเปลี่ยนเลย เธอโพสต์ว่าขอโทษและบรรยายในคลิปว่าเลิกกันไปแล้ว 5 ปี ลองเอาเบอร์เราโทรเข้าเบอร์โทรเขา และอีโมจิคอนร้องไห้ ซึ่งชื่อที่เขาเมมเบอร์เธอไว้คือที่รักทำให้รู้ว่าที่ผ่านมาเขาไม่เคยลืมเธอเลย ชาวเน็ตดูคลิปแล้วน้ำตาซึม เข้ามาคอมเมนต์คลิปเป็นจำนวนมาก เช่น ความรักบางครั้งกว่าจะรู้ว่ารัก ก็คือเสียเขาไปแล้ว มีรักที่ดีรักษาไว้ให้นานที่สุด ของมีค่าที่สำคัญที่สุดจะมีค่ามาก ก็ตอนที่เสียมันไปแล้ว คุณคือความทรงจำที่ดีของเขา เสียใจด้วยนะคะ หัวใจเขาอยู่กับคุณตลอดเวลา น้ำตาไหลเลยบอกตรง น้ำตาไหลเลย รู้สึกถึงได้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ